สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้จะมีการเลือกตั้งสภานักเรียนและและประธานนักเรียนนะคะ เพื่อจะมาพัฒนาโรงเรียนบ้านทุ่งนานางหรอกค่ะ ที่ชื่อพรรคว่าทุ่งนาเดนิกเจน พรรคนี้เพื่อเธอค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ชื่อเด็กหญิงภัทรวรินทร์กระทุ่มทองนะคะ วันนี้พี่ขอรับสมัครเป็นประธานนักเรียนของโรงเรียนทุ่งนานางหลอกนะคะ พรรคพี่ชื่อว่าทุ่งนาเดอะนิกเจนค่ะ ถ้าพี่ได้เป็นประธานนักเรียนนะคะ พี่จะทำให้โรงเรียนพวกเราค่ะ มีชื่อเสียงค่ะ ให้สะอาดเรียบร้อย นักเรียนเรียนเก่งค่ะ ค่ะ
ต่อไปตาพิม
ยังไม่พูดอุ๊ย
ผมจะทำให้โรงเรียนสีฟ้าสีชมพู
สีแดงเรื่องเขียว
ใจ จะให้ทุกห้องติดแอร์กี้ ผสมแค่นี้แหละครับ
ค่ะนักเรียนเราก็ได้ผลคะแนนโหวตมาแล้วนะคะพรรคที่ชนะได้แก่ พรรคนี้เพื่อเธอค่ะ
โอ้ยจับไฟกูไปจับ
มาแล้วมาแล้ว